คลิปวิดีโอนะครับนักเรียนจะทำยังไงก็ได้หนึ่งไม่กระทบคนอื่น สอง ทำแล้ว สร้างสรรค์ ไม่กระทบหนึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่าไป กระทบอย่าไปพาดพิงถึงนะครับ พูดเล่าสิ่งดีๆเรื่องตลกขบขันเรื่องเลื่อยเปื่อยได้หมด หรือบางคนครูมองไปเห็นเพื่อนเต้น แล้วก็อาจจะไปตัดต่อใน CapCut เอาไปตัดต่อใน CapCut แล้วก็ ใส่เสียงใส่ดนตรีเข้าไปแล้วก็อัปโหลดขึ้น YouTube แล้วคุณจะบอกว่า YouTube มันตรวจสอบลิขสิทธิ์เยอะมาก ใส่เพลงพยายามอย่าใส่เพลงที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์ ใส่ซาวเฉยๆได้ใน CapCut น่ะพอได้อยู่ ร้องเอาเองก็มีลิขสิทธิ์เหมือนกันนะ ร้องอย่าให้เหมือนต้นฉบับร้องให้มันเพี้ยนที่สุด นะ พยายามสร้าง นะครับ เอาเงียบหน่อยครับเพื่อนกำลังจะทำคลิปวิดีโอ คนอื่นทำหรือยังไอ้เครื่องสุดท้ายทำยังครับ ครูบอกแต่คนอื่นแต่ครูก็ยังพูดอยู่ เอาเท่านี้แหละทำคลิปนะครับ